สวัสดีจ้า ก็นั่งเว้าอยู่นี่ล่ะ คลิปที่ 3 บ่ทันได้ไปไส แม่นหยังเนาะ ก็สิเป็นเว้าพื้นคนบ่ ก็บ่แม่นปานใดนะ สิเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ ผู้ชายเมืองซิดนีย์นะคะ โอ้ย มีมากมาย สิชนะฝูงปลาเพิ่นบ่ก็บ่รู้คือกัน อาจสิบ่ชนะฝูงปลานะคะ ฝูงปลาอาจสิหลายกว่าผู้ชายนะคะ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เลือกเอานะคะ เลือกแหน่เด้อ เห็นว่าก็เลยนะคะ อันใดที่บ่เป็นตาเอานะคะ อันใดที่บ่เป็นตาเอา อันนี้ในมุมมองของเจ้าของเลยค่ะ ว่าสิว่า ผู้ชายต้องการหยัง ต้องการเป็นผู้บ่าวกับผู้สาวหรือแฟน หรือสิพัฒนาไปความสัมพันธ์เป็นสามีภรรยาน่ะนะ เขาต้องการหยัง ต้องการเวลาจากเฮานี่นะคะ ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ คือจั่งมื้อเนี่ย มื้อนี้ก็วันเสาร์นะคะ การสิหาผู้ชายได้ก็ต้องใช้ทุนแน่ นั่นคืออันดับแรกคือเวลานะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ผู้ชายที่บอกว่าต้องหยุดงานมาเพื่ออยู่ใช้เวลาอยู่นำกันแน่ อันนั้นก็ถูกต้องนะคะ ถ้าเจ้าสิพัฒนากันไปถึงเป็นผัวกับเมียนะคะ ก็ต้องมีการลงทุนนะคะ ลงทุน ลงทุนแล้ว ทุนของเขาเจ้ามีบ่ล่ะ ถ้าผู้ชายเขาเจ้ายังบ่ทันมีประโยชน์ในเรื่องซัพพอร์ตเฮาได้นะคะ กรุณาอย่าสิหยุดงานนะคะ กรุณาดูแลเงินในกระเป๋าของเจ้าของก่อน ผู้ชายที่เรียกร้องให้เฮาหยุดงานเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ซะก่อน โดยที่พื้นฐานของเขา เขาบ่สามารถซัพพอร์ตอีหยังเฮาได้ เงินพร้อม เอกสารเพื่อที่สิได้ซัพพอร์ตได้เป็นคนอยู่นี่พร้อม นะคะ อาจสิมีค่ารองเท้าแบรนด์เนมจักคู่ละ 100 200 เหรียญว่าซั่น โอ้ย หาเงินซื้อเอาก็ได้อยู่เด้ ว่าสิว่าเสาร์อาทิตย์นี่รายได้สำหรับอาชีพตัวเองนะคะ อาชีพเป็นหมอนวดก็ค่อนข้างสูงนะคะ เฮ็ดสองมื้อได้หลายส่ำสี่มื้อนะคะ แล้วแต่ดอก อันนี้ก็เฮ็ดไปคันๆ สิจอบเฮ็ดแต่เสาร์อาทิตย์ ตอนเรียนอยู่ก็บ่ได้เฮ็ดงานวันจันทร์ถึงวันพฤหัสดอก จอบเฮ็ดเอาแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็พอแล้วนะคะ ก็ถือว่ารายได้ดีนะคะ ก็เลยสะสมไว้แล้วนะคะ เนื่องจากของเจ้าของนี่เฮ็ดได้นะคะ ลงทุนได้ แต่ว่าก่อนสิลงทุนหยุดเสาร์อาทิตย์ เราต้องมีเงินก่อน เพราะมันต้องใช้ทุน เวลาที่เราไปหาเฮ็ดงานที่ได้เงินหลายในช่วงสุดสัปดาห์นั้นคือทุนที่สูงนะคะ สายคำนวณก็ว่าบางคนก็คำนวณซะก่อน คุ้มค่าบ่กับผู้ชายคนหนึ่ง อะฮะ ที่เฮาสิลงทุนหยุดงานเสาร์อาทิตย์ เพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าเบื้องหลังแล้ว เขาบ่มีปัญญาให้หยังนอกจากว่าเครื่องประดับเล็กๆ น้อยๆ กับเกิบงามๆ จักคู่หนึ่ง หาเงินซื้อเอาก็ได้อยู่นะคะ พาไปเลี้ยงข้าวว่าซั่น จักบาทละบัดนี้ แพงปานนั้นติ ซื้อเอาก็ได้อยู่เด้ว่าซั่น อันนี้ซื้อเอาซะก่อนนะคะ ซื้อให้เจ้าของกินได้นะคะ โอ้ย ค่าดินเนอร์ว่าซั่น ผู้ชายชวนไปดินเนอร์ก็สิจักหน่อยหนึ่งในแต่กี้นะ เพิ่นก็สิว่า โอ้ ตายแล้ว มันสิแบบรู้จักคำว่าดินเนอร์ ภาษาอาหารแลง จักสิพาไปกินหยัง มันสิแพงปานนั้นติ จักบาท ฮอด 100 เหรียญ 200 เหรียญ 300 เหรียญ เฮาบ่มีปัญญาซื้อกินติ หาเฮ็ดเวียกก็ซื้อกินได้อยู่ อย่าสิฟ้าว โอ้ยเนาะ ผู้ชายซื้อข้าวแลงให้กินซื่อๆ บ่ ในราคาที่เจ้าของก็ซื้อได้นะคะ เป็นหยังคือจั่งแบบ ตายแล้วรักเขาว่าซั่น ตายแล้วนะคะ อันนี้สายคำนวณนี่สิบ่ไปทางนั้นนะคะ ถึงแม้ขนาดว่าสิเก็บเงินไว้แล้วก็ตามนะคะ ถ้าผู้ชายพวกนั้นบ่มีประโยชน์ในการซัพพอร์ตให้เฮาเป็นคนอยู่นี่ หรือเงินที่หลายเพียงพอในความพอใจ ก็บ่รู้ว่ามันสิมีบ่ ผู้ชายที่เขาเจ้ารวยๆ ที่ให้เงินมาเลยเป็นก้อนๆ นั่นน่ะ มันก็มีอยู่ดอก แต่ก็หายากอีหลี ตลาดซิดนีย์หายากอยู่นะคะ อันนี้สำหรับว่าผู้ชายแบบใดที่บ่เป็นตาเอานะคะ ที่เรียกร้องให้เฮาหยุดงานเพื่อความสัมพันธ์ แต่เฮาอย่าลืม สายคำนวณสิบอก ความสำคัญที่สุดก็คือเงินในกระเป๋าเจ้าของ แม่ญิงที่มีประโยชน์คือแม่ญิงที่มีเงิน บ่แม่นแม่ญิงที่มีแต่อันนั้น มันมีทุกคน อันนั้นมันมีแล้วนะคะ ผู้ใดเฮ็ดก็แล้วคือกันนะคะ เช่นกันคือกันนะคะ เฮาก็ต้องคิดเปรียบเทียบว่า นะ อันเดียวอะนะ อันเดียวที่เขามีอะนะ ผู้ใดเฮ็ดก็แล้วคือกันเด้นะ ป้ามันสำคัญปานนั้นบ่ สำคัญคือ อย่าลืมคำนวณเงินในกระเป๋าเจ้าของ ก่อนสิบอกว่าลงทุนไปให้เวลากับผู้ชายคนใดคนหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับแนวคิดสายคำนวณนะคะ ผู้ใดสินำไปใช้ก็แล้วแต่เด้อค่ะ บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ อันนะ อันนี้สิเฮ็ดได้เพราะว่านี่ขนาดว่าปัญหาในชีวิตบ่มี เพราะว่าวางแผนมาดี มีหน้าที่เดียว หาเงินใส่กระเป๋าเจ้าของ ก็ยังบ่อยากเสียเวลากับผู้ชายแบบนั้นนะคะ บ่อยากลองที่ว่า โอ้ย หล่อ หล่อมันกินบ่ได้ เงินในจะกระเป๋าเจ้าของพุ้นน่ะนะคะ เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ผู้ชายที่บ่เป็นตาเอา บ่เป็นตาเอาในสายคำนวณที่คำนวณมาฝากนะคะ สำหรับมื้อนี้อะค่ะ เห็นเป็นประโยชน์สำหรับหัวข้อนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้านะคะ เอาละ หิวข้าวแล้วไปหากินข้าวซะก่อนนะคะ บ๊ายบาย